นั่น แหวเรา ได้ยินเสียงกิ๊กโกกิ๊กเกี้ยมไม่รู้จบจบจบบึงชมบึงจบบึงอยู่ นกหนูปูปีกอะไรอยู่ไหนหา ลูก มันอยู่ไหนวะ เล่คักเล่เน่แล้วอุ้ย จงเยอะแยะ อยู่ไหนลูก โอ้เห็นนั่นนะโอ้นั่นน่ะอยู่แกใบกล้วย
พอแดดออกร้อนๆ ลุกขึ้นมา มันจะสะสมพลังงานไว้
กี่กูกี่เกียมอยู่นี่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 อยู่ที่ใบกล้วย กระตินหน้าเยอะแยะ นั่นนั่น อ๋อมันอยู่บนนั้นนะลูก อ๋อขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เลยคนช่วยเออขึ้นไปเอามันไม่ได้มันอยู่บนต้นกล้วยด้วย ขึ้นเอาไม่ได้ลูก อ๋อ โอ้ดูดูดูเลยแล้วเลยแล้ว เอ๊ะแม่ขึ้นไปเอาให้เออโอ้โหยิงเร็วเย้ยแม่ขึ้นไม่ได้ อีน้องขึ้นไม่ได้อะแม่ขึ้นมือได้อ่ะ ไปว่าถ้าไม่ได้ไปว่า